ล่าสุดนี่นะมีข่าวเรื่องคุณหญิงตั้งพรรคใช่ไหมครับก็มีข่าวไปลือว่าบิ๊กกีเนี่ยอยู่เบื้องหลังเพราะบิ๊กกีเป็นเพื่อนบิ๊กป้อมแล้วก็ภรรยาบิ๊กกีเนี่ยเป็นเป็นน้องสาวของภรรยาภรรยาของนาคอนทัพอ่ะนะครับนักบินนะลืมชื่อเลยนะพี่อะไรวะเดี๋ยวบิ๊กบิ๊กปุ่น <laughs> พี่ปุ่นนะพี่ปุ่นนั่นแหละครับที่เป็นนักบินนะที่เป็น มือขวาของคุณหญิงสุดารัตน์นะครับมันก็โยงกันไปโยงกันมานะมาก็เลยมีข่าวลือนะแต่ท้ายสุดจริงแท้หรือเปล่าไม่รู้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้นะครับนะว่าตอนนี้พรรคคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยกำลังเนื้อหอมข่าวว่าคุณชูวิทย์เองก็อยากจะให้ลูกเดินถนนบนทางการเมืองแล้วก็ไปอยู่กับคุณหญิงสุดารัตน์การนี้ก็เล่าให้ฟังไงบอกว่าเนี่ยเพื่อไทยเองก็มีโอกาสแตกมีโอกาสถูกยุบที่มันไม่มีโอกาสแตกมันแตกมาแล้วล่ะเพื่อไทยมันแตกไปแล้วแต่ว่าอาจจะถูกยุบหรือเปล่าเออคุณอนุดิษฐ์นะคุณอนุดิษฐ์นะคุณธนงศักดิ์ขอบคุณครับนะนี่เรื่องราวมันพันพัวกันเป็นแบบนี้คุณหญิงสุดารัตน์ยังบอกว่าเป็นพรรคที่กำลังเนื้อหอมมากมีหลายคนกำลังไหลซึ่งการเมืองไทยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมฟันธงเลยว่ายังไงพรรคคุณหญิงสุดารัตน์นี่เป็นรัฐบาลแน่นอนเลยถ้ามาแนวนี้นะพลังประชารัฐก็อาจจะแตก แต่แตกแบบไหนไม่รู้นะแต่มันก็เริ่มเห็นเป็นรอยร้าวแล้วเราก็ได้แต่คาดเดาพรรคก้าวไกลผมไม่รู้ว่าภายในพรรคก้าวไกลมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่พรรคก้าวไกลเนี่ยนะตัวจริงก็คือคุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรเป็นมันสมองคุณธนาธรเป็นแม่ทัพแล้วมีคุณช่อเป็นเลขาธิการไม่ใช่เป็นอะไรนะเป็นโฆษกใช่ไหมเป็นกระบอกเสียง ซึ่งผมว่าสามคนนี้ลงตัวมากเลยนะแต่เผอิญนะเขาถูกตัดสิทธิ์แล้วก็ด้วยบทบาทที่วันนี้ก็ต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งมาเป็นหัวหน้าพรรคก็คือได้คุณพิธาเพราะว่าคุณพิธาเนี่ยเป็นสสเหมือนพรรคเพื่อไทยก็ต้องให้คุณสมพงษ์เพราะคุณสมพงษ์เป็นสสเป็นหัวหน้าพรรคใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดว่าหลังจากยุบสภาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆพรรคต้องมีการเปลี่ยนแปลงผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณพิธาจะได้เป็นหัวหน้าพรรคต่อหรือเปล่าอาจจะมีการปรับกระบวนทัพใหม่ไหมอุดมการณ์จะยังเหมือนเดิมไหมคนพรรคสสจะแตกไปอยู่กับคุณหญิงอีกหรือเปล่า อะไรนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัย จะเหลืออยู่กี่คนการเมืองจะต้องขยับอีกแน่อย่างรุนแรงด้วยครับผมบอกเลยครับมันมีปัจจัยเกิดขึ้นใหม่ๆทุกวันมันเลยทำให้ผมก็ไม่ไม่ฟันธงไม่ได้สักเรื่องแต่ก็ได้เดาไปเรื่อยๆนะก่อนหน้านี้มันไม่มีพรรคคุณหญิงใช่ไหมผมก็คิดไปอีกแบบหนึ่งวันนี้มีพรรคคุณหญิงเกิดขึ้นมาแล้วก็ จากกระแสที่เช็คล่าสุดเนี่ยเป็นพรรคที่มาแรงมาก ผมเลยกลัวว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งพรรคนักการเมืองเนี่ยมันเล่นการเมืองส่วนใหญ่จะเล่นการเมืองเพื่อเพื่อได้เป็นรัฐบาลไม่ได้มีใครเล่นการเมืองเพื่อจะเป็นฝ่ายค้านเลยไม่มีหรอกใครบอกให้ผมตั้งธงไว้ว่าจะเข้ามาเป็นฝ่ายค้านไม่มีครับทุกคนก็อยากจะเป็นรัฐบาลเพราะมีโอกาสได้ทำงานมีโอกาสถืออำนาจ ฝ่ายค้านก็มีหน้าที่ตรวจสอบ แต่การตรวจสอบบ้านเรามันไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็แค่อภิปราย ได้ลากไส้แต่ท้ายสุดก็ทำอะไรรัฐบาลไม่ได้น้อยครั้งมากที่การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยจะสามารถล้มรัฐบาลได้ส่วนใหญ่ก็แค่ตีแผ่ให้สังคมได้รับทราบอาจจะมีผลต่อการเลือกตั้งในครั้งต่อไปแต่ท้ายสุดรัฐบาลก็ยังอยู่ในอำนาจ แล้วก็ถืออำนาจอยู่ในมือ มันก็เป็นแบบนี้นั้นถ้าเกิดว่าไม่เกิดมีการยุบสภาในช่วงนี้นะครับก็อาจจะมีการขยับมันอีกหนึ่งครั้ง ผมนึกไม่รู้ว่าเพื่อก้าวไกลยังเหมือนเดิมหรือเปล่า พรรคคุณหญิงสุดารัตน์จะกวาดต้อน คนแตกทัพเข้ามาหรือเปล่าการเมืองคือละครบทหนึ่งก็ก็อาจจะจริงนะก็จริงนะนะผมบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดหลังจากมีการยุบสภาเนี่ยพลังประชารัฐจะยังเป็นพลังประชารัฐไหมก้าวไกลยังเหนียวแน่นไหมพรรคใหม่คุณหญิงสุดารัตน์จะแรงขนาดไหนเพื่อไทยจะถูกยุบหรือเปล่านี่ครับเป็นเรื่องที่น่าจับตามองเจตนานี้ผมลงลงให้ให้เห็นนะคือผมผมไม่อยากให้เกิดข่าวลือ <laughs> เพราะตอนนี้มาร์คถูกซื้อตัวแล้วอะไรเงี้ยนะไปอยู่คนนั้นแล้วอยู่คนนี้แล้วซึ่งก็มีคนพูดแล้วว่านะครับมีคนจากพรรคเก่าผมก็บอกแล้วนี่มาร์คไปอยู่คนนี้แล้วไปอยู่นั้นไม่จริงครับยังไม่ได้อยู่ที่ไหนนะยืนยันยังไม่อยู่กับใครเลยนะเพื่ออาจจะเลิกเล่นไปเลยก็ได้ถ้ามีพรรคการเมืองนะที่พอจะเป็นความหวังได้ผมอาจจะเลิกไปเลยดีกว่าผมเป็นมาร์คพิบูลแบบนี้ดีที่สุดเพราะว่าการเข้าไปอยู่ในวงจรการเมืองไปสังกัดพรรคเนี่ยบางทีผมไม่สามารถเป็นตัวตัวเองนะจากประสบการณ์กับไทยศรีวิไลไหมว่า ผมไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ถูกบีบด้วยมติพรรค ถูกบีบด้วยกรรมการบริหารพรรคซึ่งหลายเรื่องมันฝืนความรู้สึกถ้าเกิดผมจะเล่นการเมืองผมต้องได้พรรคการเมืองที่ หนึ่งไม่บังคับผมจนเกินไปนะคือผมยินดีทำตามมติพรรคแต่ว่ามติพรรคนั้นต้องไม่ขัดต่อศรัทธาของประชาชนมันก็จะแต่ว่าก็จะมีหรือเปล่าล่ะครับ พรรคแบบนั้นที่เล่นการเมืองแล้วจะประชาชนร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็มันก็ลำบากผมก็เลยว่าถ้าเกิดมันไม่มีก็ก็ยินดีที่จะเลิกมากกว่าเนี่ยที่จะไปหลับหูหลับตาสังกัดพรรคโดยที่ต้องฝืนความรู้สึกตัวเอง ดังนั้นวันนี้นะที่ไลฟ์สดวันนี้ก็ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ได้สังกัดใครยังไม่ได้ ยังไม่ได้เคยแต่มีคนจีบหลายพรรคครับ ก็เป็นพรรคชั้นนำทั้งนั้นแหละครับนะซึ่งพรรคเหล่านั้นก็ยังไม่ลงตัวว่า ตกลง สมัยหน้าจะวางนโยบายพรรคยังไงและใครจะคือหัวหน้าพรรคตัวจริงแล้วถ้าผมไปอยู่ตรงไหนไม่มีใครให้ความคำมั่นสัญญาได้ ว่าผมจะอยู่ตรงไหนงั้นก็ก็ยังไม่คุยดีกว่าคุยไปก็ไม่มีประโยชน์เอาให้แน่ๆแล้วค่อยค่อยบอกทีเดียวนะพรรคเสรีรวมไทยผมผมผมคงไม่ไปนะครับนะเพราะว่าด้วย character นะครับพี่เสรีผมผมไม่ได้มีอะไรนะ แต่ก็เป็นคนคนดีคนหนึ่งนะครับนะแต่ว่าสไตล์การทำงานนะโอกาสเสี่ยงมากถ้าเกิดผมไปอยู่พี่เสรีนะจะทะเลาะกัน <laughs> ใช่ไหมครับผมเลยคิดว่าพรรคเสรีรวมไทยอาจจะเป็นพรรคที่โอกาสน้อยมากที่ผมจะไปอยู่ด้วยนะผมเป็นไปไม่ได้เลยนะเพราะด้วยสไตล์นะครับด้วยสไตล์และยิ่งผมเป็นคนดื้อด้วยมีเสรีก็เป็นคนที่นายตำรวจเก่าอ่ะแกก็เอาใจใจตัวเองเหมือนกันนะใช่ไหมครับ แล้ววันนี้จากดูที่การทำงานมันเนี่ยผมยังไม่เห็นลูกพรรค ของผมเรียกพี่นะผมจะเรียกพี่หมดผมไม่เรียกยศนะพี่เสรีเนี่ยยังไม่ค่อยมีบทบาทโดดเด่นเลยนะจะมีพี่เสรีโดดเด่นอยู่คนเดียวแล้วถ้าเกิดผมเข้าไปแล้วผมเป็นตัวของตัวเองแบบนี้จะทะเลาะกันหรือเปล่านะมันก็เลยคิดว่าอย่าเลยครับมีคนชวนนะมีคนชวนให้ผมอยู่พี่เสรีผมไม่เอาดีกว่าด้วยสไตล์ผมเนี่ยมันยากมากที่จะอยู่ในกรอบ ในกฎเกณฑ์ของพรรคเสรีรวมไทยได้ มีสมาชิกพรรคหลายคนระดับแกนนำระดับแล้วก็เฮ้ยคุณแรงๆวันนี้คุณไม่มาอยู่พี่เสรีโอ้ยผมไปกลัวมันจะแรงไม่ได้ <laughs> ไปจะแรงไม่ได้ผมต้องคอยฟังพี่เขาเลยว่าพี่เขาจะมาปล่อยผม ให้สัมภาษณ์ตามอำเภอใจมันคงไม่ได้เลยงั้นก็พรรคนี้คุณปิดประตูเลยดีกว่านะปิดประตูไปเลยนะเลิกเลิกหวังดีกว่า แล้วเป็นพรรคอื่นอาจจะมีโอกาส แต่หัวหน้าพรรคไม่ไม่บีบบังคับผมอาจจะเป็นไปได้ส่วนพรรคไทยศรีวิไลนะมองไม่เห็นอนาคตโอกาสที่ได้สสถึงห้าคนนี่ผมว่าแม่งเป็นเรื่องที่ยากนะไม่ได้ดูถูกนะวะแต่มองวันนี้มันไม่มีจุดขายอ่ะไม่มีจุดขายเลยเลยนะครับนะไม่รู้จะอะไรมันเป็นจุดขายไทยศรีวิไลเพราะเราทำลายไปหมดแล้ว <laughs> จากการตบัดสัตว์รอบที่แล้วใช่ไหม นั้น มันทำลายตัวเองไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์เต้นะว่าจะ นำพาไทยศรีวิไลไปยังไงต่อแต่ผมถ้าไทยศรีวิไลเป็นแบบนี้มันไม่เอาดีกว่าถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่าใช่ไหมครับนะจับตาดูพรรคคุณหญิงวันนี้ผมผมนะผมใบ้ให้นะคือจับตาพรรคคุณหญิงจะเป็นตัวแปรของการเมืองไทยจะเป็นพรรคที่มีบทบาทในการชี้นำการเมืองไทยที่พูดแบบนี้ส่วนผมเองอาจจะอยู่หรือไม่อยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นไรหรอกครับแต่ท้ายสุดการเมืองไทยเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องของคนทุกคนดังนั้นไหนๆก็ติดตามผมแล้วเนี่ยก็จะได้ติดตามการเมืองให้สนุกขึ้นส่วนพรรคเล็กพรรคน้อยนะสมัยหน้านะ ไม่มีราคาหรอกมันมีบทเรียนมาแล้วว่าการมีพรรคเล็กพรรคน้อยมากจนเกินไปมันมีแต่ปัญหา ไม่ได้มีประโยชน์นะครับการมีพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยเยอะเนี่ยนั่นคือปัญหาเกิดสสขายตัวใช่ไหมครับการเมืองไทยสมัยก่อนนักการเมืองไม่จำเป็นต้องสังกัดพรรคเพราะว่ามันก็มีสสที่อิสระเนี่ยครับพวกนี้ก็ขายตัวมันก็เลยทำให้เกิดวุ่นวายก็เลยเป็นที่มาว่าตอนนี้สสต้องสังกัดพรรคแต่พอมาตอนหลังเนี่ยครับไอ้สสสังกัดพรรคมีสสเพียงแค่คนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับสสอิสระใช่ไหมครับก็พร้อมจะขายตัว ดังนั้นสมัยหน้าพรรคเล็กพรรคน้อยน่าจะถูกกำจัดทิ้งหมด ใช่ไหมการไปอยู่พรรคเล็กไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะว่ามีสสคนเดียวก็แทบทำอะไรไม่ได้ได้แต่รับจ็อบเป็นจ็อบจ็อบไปนั้น ผมเชื่อเลือกตั้งสมัยหน้าเนี่ยพรรคเล็กสูญพันธุ์คุณทาตีบอยพูดเรื่องประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ผมฆ่าชื่อทิ้งไปแล้วพรรคที่เก่าแก่แต่ว่าพึ่งพาไม่ได้เขาไม่เคยนะครั้งที่กล้าที่ยืนชนเพราะอุดมการณ์ของเขามันน่าจะหมดไปแล้วนะในอดีตนะครับประชาธิปัตย์คือฝ่ายที่ยืนตรงข้ามกับเผด็จการทหารแต่วันนี้ประชาธิปัตย์เนียนไปอยู่กับเผด็จการทหารเห็นไหม ดังนั้นผมฆ่าชื่อนี้ทิ้งไปแล้วแล้วผมก็มองไม่เห็นว่าใครจะมาเป็นแม่ทัพคนใหม่ของประชาธิปัตย์ และมีบทบาท ประชาธิปัตย์ถ้าพูดถึงประชาธิปัตย์ในยุคนี้ต้องต้องคือคนที่มีอิทธิพลสุดก็คือคุณชวนนั้นคุณชวนเองในสไตล์การเล่นการเมืองของแบบคุณชวนเนี่ยผมว่ามันล้าสมัยแล้วนะวันนี้การเมืองรุ่นใหม่ต้องการคนถึงลูกถึงคนประเภทสร้างภาพหลักการเยอะเนี่ยมันไม่ทันแดดและนักการเมืองแบบนี้อาจจะมีคนรุ่นเก่าๆอาจจะชื่นชอบอยู่บ้างแต่ว่าคนรุ่นใหม่ไม่มีทางเอาอ่ะผมเลยต้องก็ไม่ต้องฆ่าชื่อออกไปก่อนอันนี้ก็มารอลุ้นกันรอลุ้นก้าวไกลคุณหญิงสุดารัตน์นะที่ ผมเล็งๆอยู่นะส่วนเพื่อไทยก็ยังไม่รู้ว่าจะโดนยุบไม่โดนยุบแต่เพื่อไทยโดนยุบแล้วก็ตั้งพรรคใหม่ก็เป็นที่รวมของคนรุ่นใหม่ก็อาจจะเป็นการแย่งตัวกันระหว่างคนที่แตกออกมาจากก้าวไกลไปอยู่คุณหญิงหรือจะมาอยู่เพื่อไทยเพื่อไทยใหม่นะเพราะเพื่อไทยก็คือมีไทยรักษาชาติใช่ไหมที่เป็นพรรคคนหนุ่ม เป็นพรรคคนหนุ่มสาวที่แตกมาเป็นพรรคถูกยุบ ในการเลือกตั้งครั้งนี้แล้วดังนั้นวันนี้ คาดเดาอะไรไม่ได้หรอกแต่พอจะเริ่มจับทิศทางได้ว่าจะมีกลุ่มก้อนอะไรเกิดขึ้นในข้างหน้าใครจะมีบทบาทก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนี่แหละครับขอแค่พี่มาร์คลงผมกาวแน่ผมไอ้เรื่องลงอ่ะมันง่ายแต่จะลงที่ไหน <laughs> อันนี้คือเรื่องยากมากสำหรับผมนะเวลานี้นะผมไม่อยากสูญเสียความเป็นตัวตนผมก็จะคุยก่อนถ้าใครคุยผมว่าถ้าผมเอาผมไปทำอะไรถ้าอยากได้ผมเนี่ยอยากได้ผมตรงไหนแล้วจะเอาผมไปทำอะไร แล้วจะวางผมไว้ตรงไหนอันนี้คือปัจจัยที่ทำให้ผมตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าชวนเข้าพรรคแล้วก็ไม่ได้บอกอะไรเลยเนี่ยมันก็แค่จากความที่ผมเป็นอิสระเสรีมากเลยผมก็กลายไปเป็นเบี้ยหนึ่งตัวในพรรคการเมืองเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายกับสิ่งที่ผมสร้างสมมานะครับผมคือดาวฤกษ์นะผมไม่ใช่เป็นดาวเคราะห์นะผมมีแสงในตัวเองนะการเมืองไทยวันนี้นะมีคนถามว่าคุณเบิ้มบอกว่าจะมีเลือกตั้งใหม่ไหมคนส่วนใหญ่ก็คาดการณ์นะว่าด้วยกำลังที่แข็งแกร่งของพลังประชารัฐวันนี้นะ ยังไงก็อยู่ครบเทอม ยังไงการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็กติกาเดิมรัฐธรรมนูญเดิมอาจจะเปลี่ยนกติกาในการเลือกตั้งเพื่อไม่ให้พรรคเล็กเข้ามาวุ่นวายมากนะแต่รัฐธรรมนูญเดิมแน่นอนแต่ก็ดูว่าหลังการอภิปรายรอบนี้นะครับที่จะมีกำลังยื่นอภิปรายเนี่ยถ้าเกิดพรรคฝ่ายค้านสามารถล้มรัฐบาลได้หรือว่ารัฐบาลสูญเสียเสียหายอย่างหนักจนไม่สามารถที่อยู่ต่อได้เนี่ยก็อาจจะได้เลือกตั้งเร็วขึ้น แต่มันก็โอกาสน้อยมากที่จะล้มรัฐบาลได้รัฐบาลจะล้มก็ล้มในตัวรัฐบาลเองนี่แหละครับแต่วันนี้รอยร้าวเกิดขึ้นแล้วในพรรค แกนนำพลังประชารัฐก็มีรอยร้าวแล้ว นะครับ มองดูก็น่าประมาณ สามสี่ กลุ่มแล้วก็เลยต้องอาจจะต้องแตกเพราะว่าบิ๊กป้อมเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยคนที่วันนี้ยังเกาะอยู่เพราะมีบิ๊กป้อมนะถ้าบิ๊กป้อมไม่เอาแล้วนี่นะ ผมเชื่อเลยว่านั่นคือการสลายตัวของพลังประชารัฐนั้นมึงบอกว่าคาดเดาอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ทุกคนก็ยังฝนยังไม่ตกอ่ะไม่รู้จะกางร่มทำไมทุกคนก็สงวนท่าทีก็ยังสงวนท่าทีอยู่อาจจะถือร่มอยู่ในมือยังไม่กางนะเพราะฝนยังไม่ตก แค่ฟ้าครึ้มๆก็ถือร่มติดมือไว้ก่อนนะครับผมก็คงเช่นเดียวกัน ผมก็ไม่รู้กันว่าอนาคตตัวเองอยู่ตรงไหนแต่สิ่งที่อยากทำคืออยากเห็นการเมืองไทยเปลี่ยนแปลงเป็นแบบทุกวันนี้มันไปไม่รอดเราก็เห็นอยู่ใช่ไหมว่าการเมืองถ้ายังเป็นแบบเดิมๆน้ำเน่าแบบเดิมมันก็วนอยู่แบบเนี้ยก็ไม่พ้นการปฏิวัติยึดอำนาจและประหารประท้วงไปประท้วงมาแต่นักการเมืองไม่เคยพูดถึงเรื่องผลประโยชน์ของชาติและประชาชนนักการเมืองคุณเห็นว่ามีไม่มีใครพูดถึงเรื่องชาติเรื่องประชาชนเรื่องผลประโยชน์ของชาติเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องปัญหาปากท้อง ไม่มีใครพูดมีแต่เรื่องการชิงอำนาจก็คุยอยู่ทุกวันนี้คุณดูเดี๋ยวที่พยายามล้มล้างกันทุกวันนี้ยังไม่เคยมีใครยกว่าเป็นเรื่องของประชาชนยังไม่มีการทะเลาะกันในเรื่องของประชาชนนะทะเลาะกันเรื่องของตัวเองทั้งนั้นเลยทะเลาะกันเรื่องของอำนาจทั้งฝ่ายค้านทั้งฝ่ายรัฐบาลไม่มีใครพูดถึงเรื่องปัญหาไม่มีใครเอาปัญหาของประชาชนมาเป็นประเด็นหลักวันนี้การแก้รัฐธรรมนูญก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเรื่องของอำนาจวันนี้เฮียพูดน่ารักมากครับอารมณ์ดีด้วยอยากให้เฮียอารมณ์แบบนี้ตลอดไปจะพยายาม <laughs> ถ้าไม่มีพวกเห็บหมัดก็มาก่อกวนผมก็เป็นคนสุภาพเรียบร้อยคนหนึ่งนะถ้าไม่นับเรื่องเฮี้ยๆผมก็คือคนดีคนหนึ่ง <laughs> จริงผมตอนผมเป็นผู้บริหารผมก็เป็นแบบนี้ผมก็คุยกับลูกน้องก็คุยนี่ผมไม่เคยใช้อำนาจบาดใหญ่นะครับแต่เพียงแต่พออยู่ตรงนี้มันมีพวก สัมภเวสีเข้ามาพวก ไอ โอ อะไรเข้ามาแต่สักวันหนึ่งคุณจะได้เห็นความนิ่งของผมแบบนี้แล้วตอนผมเป็นผู้บริหารผมจะไปทำแบบ ไลฟ์สดได้ไงครับผมก็ต้องคุยนิ่มๆแบบนี้เวลาดุก็ดุเวลานิ่งก็นิ่งแล้วก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกาดอะไรมากนะแต่วันนี้ผมเป็นช่วงเวลาของการปลดปล่อยแต่ถ้าวันหนึ่งผมต้องไปทำงานการเมืองเนี่ยมันจะทำแบบเดิมไม่ได้แล้วบางคนอาจจะคาดหวังผมจะต้องดุดันด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ในสภาคงทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้นะผมก็ต้องเคารพในสถานที่ด้วยนะแต่โอเคนะแต่เรื่องความแรงผมยืนยันว่าแรงแน่นอนในการทำงานผมก็แรงครับแต่อาจจะไม่ได้หยาบแต่แรงผมยืนยันนะผมเป็นคนแรงมาก ในที่ประชุมนี่ผมผมแรงอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดไม่ถูกต้องนี่คือผมไม่สนหน้าอินหน้าผมแต่ถูกใจกองเชียร์หรือเปล่านี่ไม่รู้แต่ด้วยสไตล์บู๊ผมเป็นสายบู๊อยู่แล้วนะมีคนบอกผมเป็นสายบู๊จริงไม่ใช่นะผมเป็นบุญนะผมเป็นนักวางแผนคุณรู้ไหมครับผมไม่ใช่สายลุยนะในช่วงวัยรุ่นผมอาจจะเป็นแม่ทัพขุนศึกที่ลุยนะแต่ว่าพอผมแก่แล้วเนี่ยผมไม่สามารถจะลุยเหมือนเดิมผมจะอยู่กับเรื่องการวางแผนเยอะกว่าแต่เวลาการประชุมอะไรพวกนี้ผมก็ยังบู๊ดุดันเหมือนเดิมนั้นมีคนบอกพี่มาร์คเหมาะจะเป็นสายลุยคุณเข้าใจผมผิดอย่างมากเลยผมในชีวิตผมช่วงหลังเนี่ยประสบความสำเร็จนะในฐานะนักวางแผนนะไม่ได้ในฐานะแม่ทัพนะในฐานะแม่ทัพนี่ผมล้มเหลวมากคุณรู้ป่ะ ในฐานะแม่ทัพที่ออกไปลุยศึกเนี่ยผมล้มเหลวล้มเหลวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะความวู่วามไงเพราะความใจร้อนไงงั้นหลายคนอาจจะเห็นผมดูดันว่าผมเหมาะจริงๆไม่เหมาะหรอกครับออกไปลุยบางครั้งเนี่ยด้วยความใจร้อนด้วยความหนุ่ม ด้วยความแรงเนี่ยมันพัง มันพังมากกว่าสำเร็จคุณรู้ไหมแต่เพราะว่าผมเป็นสายบุญเนี่ยครับเป็นคนวางแผนเนี่ย ผมบี้เก่งครับผมตรวจสอบเนี่ยนะในการประชุมในการเสนอแนวคิดเนี่ย ผมกลับทำได้ดีกว่าและความที่ผมเป็นคนที่ไม่ไว้หน้าคนผมเลยทำงานสายบุญได้ดีกว่าบูนะคุณอาจจะเห็นผมไปลุยตามโรงพงโรงพักนั่นนั่นแค่ งานกระจอก มันแก้ปัญหาประชาชนไม่ได้การออกไปตะลุยตามพื้นที่ต่างก็ได้ขนาดนั้นแหละครับแต่มันไม่แก้ไขอะไรไม่ได้หรอกครับได้แต่ความสะใจนะ แต่ถ้าผมได้มามีโอกาสในการเป็นผู้วางแผน เป็นผู้สั่งการนะผมจะทำได้ดีกว่าเยอะผมลงไปลุยเองอะได้แต่ความสะใจกองเชียร์แต่ว่าแก้อะไรไม่ได้หรอกครับผมยังเป็นภาพผมมันเป็นสายบูแต่จริงๆผมถนัดงานบุญมากกว่าสั่งผมทำได้ดีด้วย สั่งแล้วทำไม่ได้โดนกูหวดอีกต่างหากดังนั้นก็อยากให้จำภาพผมใหม่อย่าไปยึดติดกับภาพสมัยลุยด่านถ้าอยากให้มองย้อนไปว่าสมัยที่ผมเป็นผู้บริหารมากกว่าสมัยที่ผมยังใส่สูทผูกไทผมสั้นน่ะ อย่าไปยึดติดภาพในสมัยผมเป็นไอ้หนุ่มผมยาวหัวฟูกระเซิงเลยสนุกในความสนุกในการช่วงเริ่มต้นของชีวิตในอดีตของก่อนที่ผมจะเป็นผู้บริหารผมก็คือสายบูใช่ไหมครับตะลุ